สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางและอักษรสูงไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนการผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำกันนะคะ เด็กๆ มีใครจำได้ไหมคะว่าการผันวรรณยุกต์หมายถึงอะไร การผันวรรณยุกต์หมายถึงการอ่านคำโดยแจกแจงวรรณยุกต์ของคำไปตามลำดับของเสียง โดยมีเครื่องหมายวรรณยุกต์เป็นตัวกำหนดค่ะ เครื่องหมายวรรณยุกต์ไทยมีสี่รูปได้แก่ รูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาค่ะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์ไทยมีด้วยกันห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนพยัญชนะอักษรต่ำกันก่อนนะคะ อักษรต่ำแยกออกได้เป็นสองประเภท คือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มีจำนวน สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ภอสำเภา ฟอฟัน และฮอนกฮูกค่ะ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ มีจำนวน สิบ ตัว ได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ รวมทั้งหมดอักษรต่ำจะเป็น ยี่สิบสี่ ตัวค่ะ เคล็ดลับช่วยจำนะคะ จำว่า งูใหญ่ นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกค่ะ การผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำ การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ หมายถึง คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ และถ้าเป็นคำเป็น สามารถผันได้สามเสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ส่วนคำตายผันได้สองเสียง คือ เสียงโทและเสียงตรี ดังตารางข้างล่างค่ะ การผันวรรณยุกต์นะคะ ยกตัวอย่างคำว่าคา คำว่าคา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ มีเสียงสามัญ หมายถึง เครื่องจองจำนักโทษในสมัยโบราณ ทำด้วยไม้ มีช่องสำหรับสวมคอ เพื่อทับโซ่ที่ล่ามคอไว้ คำว่าค่า มีรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโท หมายถึง มูลค่า หรือราคาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งอาจประเมินเป็นเงินได้หรือไม่ได้ คำว่าค้า มีรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรี หมายถึง ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการ เรามาดูคำถามชวนคิดกันนะคะ คำว่าลาภ มีใครทราบไหมคะ ว่าเขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไร ใช่แล้วค่ะ คำว่าลาภเป็นเสียงวรรณยุกต์โท คำว่านะ เขียนอยู่ในรูปวรรณยุกต์เสียงอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คำว่านะ เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี แล้วคำว่ารวมล่ะคะ เขียนอยู่ในรูปของวรรณยุกต์เสียงอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ คำว่ารวมเป็นเสียงวรรณยุกต์สามัญค่ะ การผันวรรณยุกต์ในอักษรต่ำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ